อยากอัปเกรดเสียงรถให้ใส คม และชัดแบบโคตรต่าง แต่ไม่อยากยกชุดใหญ่ ตัวนี้แหละที่รถญี่ปุ่นขายดีเป็นอันดับต้นๆ Infinity รุ่น R E A สามศูนย์สามสอง C F X ลำโพงแกนร่วม สอง ทางขนาด สามจุดห้า นิ้ว ที่ใส่แล้วเสียงพูด เสียงร้อง โคตรเปิด รายละเอียดมาเพียบแบบคนละระดับกับลำโพงติดรถเดิมเลยครับ Infinity เป็นแบรนด์ดังจากอเมริกา มาตรฐานเดียวกับ J B L ใช้เทคโนโลยี plus one ทำให้เก็บรายละเอียดได้ดี และให้มวลเสียงชัดขึ้น แม้ใช้แอมป์ติดรถเดิมก็ยังรู้สึกถึงความต่างกำลังขับ R M S เท่ากับ ยี่สิบห้า วัตต์กำลังขับสูงสุด เท่ากับ เจ็ดสิบห้า วัตต์ รายละเอียดเสียงแหลมแบบนุ่มๆ แต่คม ติดตั้งได้กับรถญี่ปุ่นยอดนิยม เช่น Toyota Honda Nissan หรือรถยุโรปบางรุ่นที่ใช้ลำโพง สามจุดห้า นิ้วบนคอนโซล จุดเด่นของตัวนี้คือ เสียงร้องพุ่ง รายละเอียดชัดไม่บาดหู ฟังเพลงเบาๆ ก็เพราะทัก Tenderaudio และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสินค้าต่างๆ ในทุกช่องทาง